ทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะอย่างเช่นหมู่บ้านที่เคยยากจนแห่งหนึ่งในจังหวัดส,สกลน,นครค่ะตอนนี้ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นจากโครงการในพระราชดําริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้โรงเรียนในหมู่บ้านนั้นนะคะก็ได้มีการน้อมนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จนได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนพอเพียงค่ะติดตามจากรายงานของคุณดารุณีลําจันทร์ค่ะ พื้นที่โรงเรียน33ไร่แบ่ง5ไร่ทาการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แบ่งหน้าที่ให้นักเรียนแต่ละชั้นดูแลเพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบแต่ละวัยอย่างเหมาะสมเช่นอายุยังน้อยประถม2และ3ดูแลการเลี้ยงหมูและเพาะเห็ดนางฟ้าโดยมีครูเป็นพี่เลี้ยงส่วนเด็กโตสุดมัธยมศึกษาปีที่3ดูแลการเลี้ยงปลาผลปรากฏเด็กมีพฤติกรรมดีขึ้นมีความรับผิดชอบรู้จักการทํางานเป็นทีมและการทํางานจิตอาสาแต่เราได้รับโดยตรงก็คือเด็กเนี่ยมีความรับผิดชอบ สอนความรับผิดชอบให้เด็กนะคะสอนความเสียสละมีจิตอาสาคือจะปลูกฝังตรงนี้ในสถานศึางสาของเราจะปลูกฝังตรงนี้ด้านนักเรียนชื่นชอบกิจกรรมนอกห้องเรียนที่ได้ทั้งความสนุกลับประสบการณ์ใหม่ในการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดที่จะไม่ซ้ำเปลี่ยนไปแต่ละชั้นเรียนและยังขยายผลนำไปใช้ในบ้านเรือนด้วยการปลูกพืชผักทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหาร รู้สึกว่ามีความสุขขึ้นมากกว่าอยู่ในห้องเรียนนะคะเพราะว่าเราออกมาเนี่ยเราได้สนุกกับเพื่อนๆนได้ทําหัวอาหารปลาแบบได้ได้ทำความสะอาดต้นผักหวานนะคะปลูกผักหวานด้วยกันเนี่ยค่ะแบบเพื่อนเพื่อนบางคนเขาทําไม่ได้เราก็ช่วยเพื่อนแบบเนี้ยค่ะการเลี้ยงปลาครับดีกว่าไปมั่วซุมอย่างอื่นครับ ย้อนหลังไป30ปีหมู่บ้านของโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นชื่อเป็นหมู่บ้านยากจนเพราะความแห้งแล้งขาดน้ําแต่หลังมีโครงการอ่างเก็บน้ําห้วยโตห้อยยางอันเนื่องมาจากพระราชด,ดำริสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับชาวบ้านจนถึงทุกวันนี้พอได้น้ำพระทัยจากท่านปี2 5 2 8นะครับทำให้น้ําบนจากพิวดินใะนจาก4 0เมตรปัจจุบันนห้5เมตรก็ขุดได้ครับก็เลยมีกลุ่มพ่อพันธุ์ก้าไม้จากปี2528 ทำให้มีอยู่มีกินจากคนไม่มีที่ทํากินเดี๋ยวนี้จากหมู่บ้านขขอทานเป็นหมู่บ้านสกิดน้ำร่องของอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับยังมีอีกหลายกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านห้วยยางหมู่ที่6ตําบลเหล่าโพลคออํเาเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนํามาใช้กับนักเรียนจนได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน12โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนพอเพียงของจังหวัดเดารหลําจันทร์สํานักข่าวไทยรายงาน